สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังรายการเลียบพระนครกับมทรพระนคร รายการเลียบพระนครดำเนินรายการโดยธนพันธ์บุญรัตน์กลิน คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ รายการเลียบพระนครจะเป็นรายการที่พูดถึงบอกเล่าเรื่องราวพาทุกท่านไปลัดเลาะเลียบ เรื่องราวของประวัติศาสตร์ สถานที่ และเหตุการณ์ต่างๆสำคัญที่เกิดขึ้นเชื่อมโยงกับช่วงเวลาในปัจจุบัน เวลานี้เรื่องราวที่กำลังอยู่ในกระแสของนักประวัติศาสตร์ ฮือฮากันมากก็คือการที่เราจะได้รับประติมากรรมสองชิ้นนะครับที่เรียกว่า Golden Boy ได้รับคืน จากสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นเรื่องที่ พวกชาวโบราณคดีทั้งหลายจะตื่นตาตื่นใจตื่นเต้นมากนะคะ เพราะว่าตั้งแต่เดือนธันวาคมวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ The The Met นะคะ The Met M E T Met หรือ Met มาย่อมาจาก The Metropolitan Museum of Art ประเทศสหรัฐอเมริกาก็แจ้งว่าจะคืนโบราณวัตถุ ซึ่งเป็นประติมากรรมสำริดสองชิ้นให้แก่ประเทศไทย หนึ่งในสองชิ้นนั้นเนี่ยก็เป็นประติมากรรมรูปบุรุษกะไหล่ทอง ซึ่งสื่อต่างๆเรียกหรือตั้งฉายาประติมากรรมชิ้นนี้ว่า The Golden Boy ก็ผู้จัดก็พูดคุยเรื่อง The Golden Boy มา สองสาม วันแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาสรุปกันว่าประติมากรรมสำริด The Golden Boy ที่ เราพยายามเทียบเคียงกับประติมากรรมสำริดในยุคเดียวกันไล่ๆกันที่ค้นพบในประเทศไทยในจุดอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นที่ค้นพบที่ปราสาทกำแพงใหญ่สระกำแพงใหญ่นะคะหรือปราสาทเมืองต่ำอะไรก็แล้วแต่เอามาประกอบเทียบเคียงกันรูปแบบศิลปกรรมในช่วงพุทธศตวรรษที่สิบเจ็ดซึ่งอยู่ในช่วงของรัชกาลของพระเจ้าอุทัยทิตยวรมันที่สองพระเจ้าอุทัยทิตยวรมันที่สองนั้นเป็นพระโอรสของเอ่อพระโอรสของพระองค์นั้นก็ได้พยายามสร้างรูปเอ่อเขาเรียกว่า รูปสนอง นะคะรูปรูปสนองพระองค์คำว่ารูปสนองพระองค์หมายถึงรูปจำลองสร้างถวายกษัตริย์ที่ล่วงลับไปแล้วสวรรคตไปแล้วนะคะพระโอรสของพระองค์ได้สร้างถวายขึ้นนั้นดังนั้นประติมากรรมสำริดชิ้นนี้ก็คือประติมากรรมสนองพระองค์ของพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่ง หล่อขึ้นเมื่อพระองค์สิ้นพระชนม์ไปแล้วเพื่อนำไปประดิษฐานที่ปราสาทสระกำแพงใหญ่ที่พระองค์โปรดให้สถาปนาหรือสร้างขึ้นดังนั้นเนี่ย รูปปั้นสำริดที่ค้นพบที่ปราสาทสระกำแพงใหญ่เนี่ยนะคะก็น่าจะเป็นของพระเจ้าอุทัยทิตยวรมันที่สองแน่ๆนะคะแต่ผู้สร้างถวายก็คือพระโอรสของของท่าน เพราะว่าสร้างเมื่อตอนที่ท่านสวรรคตไปแล้วประติมากรรมชิ้นนี้เนี่ยคือพระรูปสนองพระองค์ของพระเจ้าสุริยวรมันที่สองจะประดิษฐานณตำแหน่งในปราสาท สระกำแพงใหญ่ เมื่อพระรูปสนองพระองค์ของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด ที่ ปราสาทพิมายเนี่ยประดิษฐานอยู่ในปางพรหมทัตพระรูปสนองของพระองค์เนี่ย พระเจ้าสุริยมันสุริยวรมันที่หนึ่งก็ควรจะประดิษฐานอยู่ในปราสาทเช่นเดียวกัน หากแต่ว่ากลุ่มปราสาทที่ประดิษฐานพระศิวะในฐานในฐานของพระวริทเรศวร แล้วก็สร้างเสร็จในรัชกาลของพระองค์ด้วยเหตุนี้จึงสันนิษฐานว่า พระรูปสนองพระองค์น่าจะ ประดิษฐานอยู่ในปราสาทมุมทิศตะวันตกเฉียงใต้ของปราสาทประธาน เพราะว่าปราสาทประธานนั้นจะไม่เอารูปสนองพระองค์ของกษัตริย์ไปไว้นะคะเพราะว่าสถานะไม่สูงเท่าปราสาทประธานนั้นจะต้องเป็นที่ประดิษฐานของเทวบูชาสูงสุดซึ่งน่าจะเป็นพระศิวะมากกว่าที่อยู่ในองค์ประธานดังนั้นมุกด้านปราสาทด้านมุมทิศตะวันตกเฉียงใต้หรือ ด้านมุมอื่นๆเนี่ยถึงจะเป็นสถานที่ที่สันนิษฐานว่าน่าจะประดิษฐานพระรูปสนองพระองค์ นะคะในปราสาทมุมทิศตะวันตกเฉียงใต้ของปราสาทประธานเมื่อถอนพระรูปสนองพระองค์ออกจากฐานรูปเคารพจึงนำมาวางทิ้งไว้ที่มุม ทิศตะวันตกเฉียงใต้ของกลุ่มปราสาทประธานซึ่งก็คือตำแหน่งที่กรมศิลปากรไปขุดค้นพบนั่นเอง ผู้ที่มาลักลอบหรือผู้ที่มาขนย้าย นั่นก็ขนเห็นว่าไม่ใช่รูปเคารพที่สำคัญไม่ใช่อยู่ในประธานปางประธาน ตรงกลางก็ ยกออกมาแล้วก็มาแกะเอาของมีค่าพวกเพชรพลอยที่ประดับออกไปเสร็จแล้วก็เอาไปโยนทิ้งเอาไว้ด้านนอกนะคะ อีกด้านหนึ่งทางทิศ ตรงข้ามอะไรอย่างนี้เป็นต้นที่ทำให้กรมศิลปากรมาขุดค้นพบในภายหลัง ประเด็น ส่วน ชิ้นส่วนหน้า หน้าของประติมากรรมสำริดที่ มีการขุดค้นพบใน ปราสาท ตาเหมือนธม ที่มีลักษณะเหมือนกับพระรูปสนองพระองค์ของพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่ง จากปราสาทสระกำแพงใหญ่เดะเลยเนี่ยคือมีลักษณะเหมือนกันเดะเลยรูปใบหน้านะคะในส่วนของใบหน้าแต่ว่า ที่ค้นพบที่ปราสาทตาเหมือนธมนั้นพบแต่ส่วนใบหน้าส่วนลำตัวไม่พบ เอ่อ เหตุนี้เนี่ยมันก็น่าจะสันนิษฐานว่าชิ้นส่วนประติมากรรมสำริดนี้เป็นชิ้นส่วนรูป สนองพระองค์ของพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่งนะคะ เช่นเดียวกันซึ่งปราสาท ตาเหมือนธมก็มีความสัมพันธ์กับพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่ง ในจารึกนะคะ ของปราสาท ตาเหมือนธมเนี่ยก็จารึกเอาไว้กล่าวถึงการถวายกุศล ให้แก่พระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่งแล้วก็ ในจารึกของปราสาท ตาเหมือนธมอันที่ห้าจารึกอันที่ห้าเนี่ยก็ได้กล่าวถึงพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่งซึ่งสถาปนา มีการกัลปนาหรือสถาปนา ปราสาทตาเหมือนธมขึ้นเช่นเดียวกัน ดังนั้นเนี่ยประติมากรรมสนองพระองค์ของพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่งเนี่ยที่ปราสาทตาเหมือนธม ซึ่งก็น่าจะ ประดิษฐานที่ปราสาทปราสาทบริวาร ที่มุมทิศตะวันตกเฉียงเหนือของปราสาทประธาน ทั้งนี้เนี่ยปราสาทประธานอาจจะสร้าง ครบองค์ของ เอ่อองค์ประธานทั้งหมดนะคะ ทีนี้เราย้อนมาดูที่ Golden Boy บ้างเพราะว่าที่กล่าวมาทั้งหมดนั้นเนี่ยผู้จัดพยายามเทียบเคียงความลักษณะความเหมือน นะคะการความใกล้เคียงกับ Golden Boy The Golden Boy เนี่ยคือพระรูปของใคร แน่ๆเนี่ยน่าจะเป็นพระรูปสนองพระองค์ ของพระมหากษัตริย์องค์ใดองค์หนึ่งแต่ก็มีการสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นองค์ รูปสนองพระองค์ของพระเจ้าอุทัยทิตยวรมันที่สอง ถ้าประติมากรรมจากปราสาทสระกำแพงใหญ่เป็นพระรูปสนองพระองค์ Golden Boy ที่ The Met จะเอามาคืนเนี่ยนะคะมันก็น่าจะมีความเทียบเคียงกันได้ว่า The Golden Boy ก็น่าจะเป็นรูปสนองพระองค์เช่นเดียวกันเพราะว่าลักษณะ ของประติมากรรมนั้นคล้ายคลึงกันมากประติมากรรม Golden Boy นั้นทรงศิราภรณ์ ไม่ไว้ผมทรงชฎามงกุฎอันเป็นเอกลักษณ์ของพระศิวะ คือพูดง่ายๆว่า เป็นมนุษย์ไม่ใช่เป็นเทพนะคะ นั้นการปั้นก็จะไม่เทียบชั้นหรือทำให้เหมือนกับพระศิวะ ในชั้นต้นเนี่ยประติมากรรม Golden Boy ที่ เป็นของทำเทียมเลียนแบบ เพราะว่า Golden Boy ตามประวัตินั้น The Met เนี่ยได้มอบได้รับมอบเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ซึ่งเป็นช่วงระยะเวลาก่อนที่จะมีการขุด พบประติมากรรมสำริดจากปราสาทสระกำแพงใหญ่ อีกทั้งรูปแบบศิลปกรรมของ Golden Boy ก็มีลักษณะถูกต้องตามแบบแผนศิลปะเขมร ดังนั้นเนี่ย ผู้จึงมีความคิดเห็นกันว่าประติมากรรมชิ้นนี้เนี่ย ไม่ใช่รูป สนองพระองค์ของพระเจ้าชัยวรมันที่หก เพราะว่า ดูระบุ อายุนะคะการค้นพบการเทียบเคียงกับ ประติมากรรมที่ปราสาทสระกำแพงใหญ่แล้วเนี่ย ไม่น่าจะใช่ในยุคสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่หกแน่ๆ น่าจะย้อนกลับไปมากกว่านั้นนะคะเพราะว่าประการแรกประการแรกเลยเหตุผลประการแรกเลยเนี่ย Golden Boy คือพระรูปสนองพระองค์ถ้าถ้าถ้าความเชื่อเดิมนะคะเชื่อว่า Golden Boy เป็นพระรูปสนองพระองค์ของพระเจ้าชัยวรมันที่หกเนี่ยก็ควรที่จะต้องหล่อหลังจากที่พระองค์สิ้นพระชนม์ไปแล้ว ซึ่ง จากข้อจารึกจากข้อความในจารึกปราสาทแปรรูป พระเจ้าชัยวรมันที่หกนั้นขึ้นเสวยราชสมบัติในปี มหาศักราช หนึ่งพันสอง หรือถ้าเทียบเป็นพุทธศักราชก็ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสาม แล้วก็พระเจ้าธรณินทรวรมันที่หนึ่ง เป็นผู้เสวยราชสมบัติสืบต่อจากชัยวรมันที่หก สืบต่อจากพระองค์ ในปีพ.ศ. หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเอ็ด แต่ด้วยเหตุที่ทำให้เชื่อได้ว่าพระเจ้าชัยวรมันที่หกก็ควรจะสิ้นพระชนม์ในปี พุทธศักราช หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งเป็นช่วงระยะเวลาดังกล่าวนั้นนักประวัติศาสตร์ศิลปะได้จัดให้อยู่ในช่วงศิลปะแบบนครวัดตอนกลาง ดังนั้น Golden Boy จึงไม่จัดอยู่ในศิลปะแบบปาบาปวนตอนปลาย ถ้าถามว่า เ, เทียบระยะเวลาปีพศแล้วเนี่ย ตามที่นักประวัติศาสตร์บันทึกเนี่ย น่าจะเป็นช่วงเวลาของนครวัดตอนกลางศิลปะนครวัดนะคะ แต่ว่าตัว Golden Boy นั้นเนี่ยจัดอยู่ในศิลปะเขมรแบบปาปวนตอนปลายซึ่งมันคนละยุคคนละสมัยกันเลย ทั้งภาพจำหลัก ภาพจำหลักของพระเจ้าสุริยวรมันที่สองที่ระเบียงคดชั้นนอกด้านทิศใต้ ปีกตะวันตกจารึกสำที่สลักอยู่ข้างรูปก็ออกพระนาม ประถมวิษณุโลกซึ่งเป็นพระนามหลังสิ้นพระชนม์ของพระองค์ จารึกที่กล่าวถึงการสถาปนาพระรูปสนองพระองค์ยกตัวอย่างเช่นจารึกที่ปราสาทบริวารในปราสาทบายน ปราสาท บันทายชมาล้วนเป็น บรรพชนที่ลาลับดับสูญไปก่อนหน้านั้นแล้วแล้วก็พระญาติวงศ์ที่วาย ชนสิ้นชีพไปแล้วเนี่ย รวมถึงระเบียงคดด้านทิศ ใต้ปีก ทิศตะวันตกของปราสาทนครวัดที่มีรายชื่อชนชั้นสูงหรือเชื้อพระวงศ์ ทั้งหลายโดยเสด็จที่ที่เสด็จสวรรคตไปหมดแล้วนะคะที่จากโลกปรโลกไปอยู่ในปรโลกหมดแล้วเนี่ย ก็จะถูกจารึกชื่อไว้เป็นการสร้างรูปสนอง พระองค์เอาไว้หลังจากท่านสิ้นพระชนม์ไปแล้ว ในปัจจุบันยังไม่พบหลักฐานว่าแกะขึ้นใน ขณะที่ยังมีพระชนอยู่หรือไม่ แต่ถ้าพระองค์มีพระชนอยู่คงไม่บัญชาให้แกะรูปสนองพระองค์มาตั้งอยู่บนฐานรูปเคารพ แล้วมาประดิษฐานที่ปรางพรหมทัตเป็นแน่ เพราะว่ามันเหมือน มันคงไม่มีใครเหมือนแช่งตัวเองนะคะปั้นรูปปั้นตัวเองทั้งที่ยังไม่ตาย ถ้าคิดอย่างนี้เนี่ย พระเจ้าชัยวรมันที่หกเนี่ยสร้างประติมากรรมชิ้นนี้เพื่อเป็นการประกาศ อาณาบารมีในขณะที่ยังมีพระชนชีพอยู่หรือไม่ เหตุใดจึงไม่สร้างรูปที่เกี่ยวกับศาสนา แต่มาสร้างรูปเหมือนตัวเอง ดังนั้นเนี่ยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดเมื่อสถาปนา พระชัยพุทธมหานาค ด้วยเหตุนี้เนี่ยเราก็เลยมั่นใจว่าประติมากรรม Golden Boy คือประติมากรรมสนองพระองค์ของ พระเจ้าชัยวรมันที่หกในและก็ทรงทำขึ้นในขณะที่ยังมีพระชนชีพอยู่อันนี้ก็เป็นการสรุปของบรรดานักประวัติศาสตร์ตั้งแต่เบื้องต้นแล้วนะคะ อีกประการหนึ่งเนี่ย ปัจจุบันคือปี ในปัจจุบันคือปีราวๆปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนี่ยมันปีนี้เนี่ยนะคะ ยังไม่พบหลักฐานจารึกที่กล่าวถึงพระเจ้าชัยวรมันที่หกเลย ว่าพระองค์ท่านสถาปนาศาสนสถานแห่งใด จึงมันก็เลยไม่มีข้อวินิจฉัย ว่ามันเชื่อมโยงกับพระเจ้าชัยวรมันที่หกได้ยังไง รูปแบบศิลปกรรมที่เป็นเอกลักษณ์ของพระองค์เป็นยังไงก็ก็ไม่มีการระบุเอาไว้ไม่มีการบันทึกเอาไว้ ดังนั้นเนี่ย ใน จารึก ปราสาทหินพิมายสามนะคะอันนี้เป็นที่ที่ปราสาทหินพิมาย ซึ่งเป็นจารึกที่กรอบประตูโคปุระด้านทิศใต้ หน้าปราสาทเนี่ยได้ระบุว่า ปีพุทธศักราชหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบห้ามีการอุทิศรูปเคารพให้เป็นบริวารของรูปเคารพประธาน แสดงว่าปราสาทประธานของปราสาทหินพิมายน่าจะเสร็จสิ้นก่อนหน้านี้คือช่วงของรัชกาลของพระเจ้าชัยวรมันที่หก ดังนั้นเนี่ยถ้า The Golden Boy เป็นพระรูปสนองพระองค์ของพระเจ้าชัยวรมันที่หก ก็ควรจะมีลักษณะของการนุ่งผ้าและการและกรองสอ รอบคอรอบพระสอเนี่ยรอบคอท่านเนี่ยที่มีลักษณะใกล้เคียงกับภาพจำหลักที่ปราสาทหินพิมาย แต่เมื่อพิจารณาในรายละเอียดของภาพพระโพธิสัตว์วัชรปาณีที่เสาประดับฝาผนังด้านทิศใต้ของ มณฑป ด้านหน้าปราสาท ประธานปราสาทหินพิมายปางประธานเนี่ยนะคะ จะพบว่าไม่ได้มีการนุ่งผ้าหรือมัดปมผ้าที่กึ่งกลางหน้าท้อง แล้วก็ขอบผ้าด้านหน้าเว้าต่ำกว่าด้านหลังเหมือน Golden Boy อะนะคะ อีกทั้งกรองสอของพระโพธิสัตว์ก็เป็นแถบสามเหลี่ยมขนาดใหญ่ไม่เหมือนกันกับของ The Golden Boy นอกจากนี้เนี่ยภาพจำหลัก พระไตรปิฎก นะคะภาพจำหลักพระไตรโลกยวิชัยหรือแล้วก็บริวารที่ทับหลัง ด้านทิศตะวันออกของห้องคันคันธพหะ คันธพหะเนี่ยก็คือห้องประธานเนี่ยนะคะแม้ว่าประติมากรรมจะนุ่งผ้าเว้า ก็ตามเนี่ยแต่ก็ไม่ปรากฏชายหางปลาซึ่ง อีกทั้งกลองสอของบริเวณที่เป็นสามเหลี่ยมขนาดใหญ่แล้วก็มีอุบะห้อย ซึ่งมันก็แตกต่างจากรูปประติมากรรมโกลเด้นบอยอย่างชัดเจน ดังนั้นเนี่ยจะอ้างอิงว่าเป็นยุคสมัยเดียวกันก็ไม่น่าใช่นะคะ เนื่องจากว่าประติมากรรมโกลเด้นบอยนั้นมีรูปแบบการนุ่งผ้า มีกรองสอรวมทั้งการเซาะร่องที่คิ้ว ที่ลูกตา แล้วก็ที่หนวดเหมือนกับประติมากรรมจากปราสาทสระกำแพงใหญ่ เดะเลยนะคะแล้วก็ประติมากรรมพระนารายณ์บรรทมสินธุ์จากปราสาท แม่บุญตะวันตกที่เขมร นะคะมีชายผ้าด้านหลังเป็น ผีเสื้อ ก็เหมือนกับชายผ้าด้านหลังของประติมากรรม ของปราสาทเบงซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของศิลปะเขมรแบบบาปวน ศิลปะเขมรแบบบาปวนนั้นมีความชัดเจนมากนะคะมีลักษณะเฉพาะซึ่งบ่งบอก ยุคสมัยของปาปวนอย่างชัดเจน หากว่า Golden Boy นั้น ควรจะเป็นพระรูป สนองพระองค์ของพระเจ้า อุทัยทิตยวรมันที่สองมากกว่า เพราะว่าพระเจ้าอุทัยทิตยวรมันเนี่ยพระโอรสของพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่งเนี่ย ได้สิ้นพระชนม์เมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันหกร้อยเก้า ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่สอดคล้องกับรูปแบบงานศิลปกรรมในยุคนั้นพอดีนะคะ ก็คือ อย่างที่บอกนะคะว่ามันเป็นยุคปาปวน ประติมากรรมสำริดขนาดเล็กที่มีความสูง ห้าสิบ เซนติเมตรจัดแสดงอยู่ที่ The Met นะคะก็เสนอว่าน่าจะเป็นทวารบาลมากกว่าเพราะว่าทวารจะมีลักษณะ เล็กกว่านะคะ รูปสนอง พระองค์ แต่ว่าใช้หลักเกณฑ์ในการตีความด้านประติมาวิทยา ประติมานวิทยาเช่นเดียวกัน เพราะว่า ลักษณะจะเหมือนประติมากรรมสำริดที่ปราสาทสระกำแพงใหญ่ซึ่งก็ตีความได้ว่า ประติมากรรมสำริดขนาดเล็กชิ้นนี้เนี่ยเป็นรูปสนองพระองค์ของชนชั้นสูงอื่นๆแล้วก็ถ้าจะพิจารณาจากพระกรด้านขวาของประติมากรรมชิ้นนี้ก็ทำให้สันนิษฐานได้ว่าพระกรด้านขวาของประติมากรรมสำริดจากปราสาทสักกำแพงใหญ่ที่หักหายไปคงจะมีลักษณะ เช่นนี้คล้ายคลึงกับอันนี้เช่นเดียวกันนะคะ ไอ้ความสำคัญของรูป สนองพระองค์เนี่ยมันก็เป็นตัวบ่งบอกถึงการที่ จะสร้างถวายอุทิศทางถวายให้แก่ กษัตริย์ที่ล่วงลับไปแล้วแล้วเราก็อยากจะ ให้เครดิต เชิดชูท่านยกย่องท่านก็เขาก็จะนิยมสร้างเป็น รูป ประติมากรรมพระรูปสนองพระองค์ นะคะ ถือว่าเป็นความสำคัญที่ศิลปะแบบเขมรหรือหรือกษัตริย์เขมรนั้นนิยมทำรูปประติมากรรมรูปเหมือนน่ะนะคะของกษัตริย์องค์ที่สวรรคตไปแล้ว พระรูปสนองพระองค์ พระราชาก็เปรียบเสมือนกับอาณาบารมีของราชสำนักนั่นเอง เมืองพระนครของเขมรน่ะนะคะ ที่แผ่ขึ้นไปจนถึงลุ่มน้ำมูล ทางภาคอีสานของเราแม้ว่า พระองค์เนี่ย จะสิ้นพระชนม์ไปแล้วแต่ก็มีบารมีของพระองค์เนี่ย ก็มากมายมหาศาลยังไม่ได้สิ้นสุดไปดังนั้นพระองค์จึงกลายเป็นรูปเคารพ กลายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มี เดชะครอบงำชุมชนดำรงสภาวะอำนาจเหนือกว่าบรรดาภูตผีปีศาจทั้งหลายเพราะว่ารูปเคารพของ Golden Boy เนี่ย ซึ่งเขาก็ซึ่งจากการวิเคราะห์ทั้งหมดแล้วเนี่ย ก็น่าจะเป็นรูปเหมือนหรือว่ารูปเคารพของพระองค์เจ้า อุทัยทิตยวรมันที่สองมากกว่าชัยวรมันที่หก ก็สำหรับ Golden Boy ที่ค้นพบที่บ้านยางนะคะ อำเภอ ระหันทรายระหันทรายจังหวัดบุรีรัมย์นั้น ก็ถือว่า น่าจะเป็นพระเจ้าอุทัยทิตยวรมันที่สอง เพราะว่ามีความเชื่อมโยงและสัมพันธ์กับหลายๆที่หลายๆแห่งนะคะก็ถือว่าเป็นการสร้างบารมีอาณาบารมีของราชสำนักเขมรนั่นเอง ก็เรื่องราวก็จบลงแล้วนะคะสำหรับ The Golden Boy ที่กำลังฮือฮากันอยู่ตอนนี้เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปเมื่อ Golden Boy ถูกส่งกลับมาประเทศไทยแล้วอาจจะมีการจัดแสดงให้ทุกท่านได้เข้าไปชมความสวยงาม ศิลปะแบบเขมรอย่างใกล้ๆอย่างใกล้ชิดได้อีกครั้งหนึ่งถือว่าการที่เราได้ โบราณวัตถุกลับมาบ้านเราอย่างบ้านเราเราก็ดีใจแล้วไม่ว่าจะเป็น ทับหลังนารายณ์บรรทมศิลป์ นะคะที่ ปราสาทพนมรุ้ง หรือแม้แต่ล่าสุดก็ The Golden Boy ซึ่งกำลังจะกลับบ้านมาแล้วนะคะมาอยู่ ที่เดิมที่ประเทศไทยของเราแล้ว วันนี้เวลาของรายการเลียบพระนครหมดลงแล้วนะคะและเรื่องราวของ Golden Boy ก็จบลงแล้วด้วยติดตามเรื่องราวได้ใหม่นะคะรายการเลียบพระนครในคราวต่อไปวันนี้ดิฉันธนพันธ์บุญจรัตน์ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ